มันแหลกละเอียดหมายถึงอนัตตาเนี่ยมันแหลกละเอียดจริงๆเนี่ย อนิจจังทุกขังมันแหลกนานเลยนะ อนัตตาอนัตตามันแหลก คืออนัตตามันถึงขั้นระดับนั้น นั่นแหละจิตมันจึงว่าง อยู่ที่ถ้ำลิเจีย ที่พาลูกไปไล่สดวันนั้น อ๋อตอนนี้พอจิตมันว่างปั๊บระลึกถึงกันปั๊บเลยอ๋อ ไอ้ตัวนี้เลยตัวนี้เลยไอ้ทิฏฐิตัวนี้เลยเขาว่าอย่างนั้นไอ้ที่มันไม่ลงใครก็ไอ้ตัวนี้เลยไอ้ทิฏฐิมานะนี่เลย นั่น ไอ้ตัวนี้มันยังคลองอยู่ในจิตตลอดนะลูกนะ นั่นแหละ ทิฏฐิแห่งความเห็นเฉื่อน ที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์ เธอพึงนำ ข้อวัดปฏิบัติ ความขยันหมั่นเพียร ที่อุปถากเราตถาคตไปทำเพียรทางด้านจิตตภาวนา ไม่ช้าเธอก็จะหลุดพ้นจากกิเลสดำปริศนาเห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าตรัสแก่อานนท์ ไม่ช้าเธอก็จะหลุดพ้นจากกิเลสดำปริศนา ทิฏฐิแห่งความเห็นเฉื่อน และอวิชชา ความไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริง เห็นไหมล่ะ พอตอนนั้นปั๊บโอ้ยมันก็สามใจโลกธาตุนี่ไม่ได้อยู่ในความคิดหลวงปู่เลย เหมือนกับไม่มีทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกสว่างไปหมดนั่นเลยไอ้จิตว่างจิตว่าง ว่างเป็นแบบไม่มีอะไรทั้งสดสดร้อนร้อนไม่ได้ไปนั่งภาวนายืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำเป็นการว่าง จากสภาวะใดๆเห็นไหม เหมือนไม่มีกาย นั่นเลยอนัตตาอนัตตาเกิดอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นอย่างนั้น พวกเราไม่เข้าใจ ภาวนาไม่ถึงไม่สอนกันได้ยังไง แล้วมันผ่านมาทั้งนั้น ทิฏฐิแห่งความเห็นเฉยนี้แหละ สัตว์กับหลวงปู่บุญธรรมก็ทิฏฐินี่แหละ เดี๋ยวว่ากิเลสดำปริศนาโค่นแล้ว เข้าใจยัง ซัดกันอยู่ภูมิ